พันธสัญญาเดิมฉบับฟื้นฟู หนังสือหนึ่งพงศาวดารกษัตริย์ บทที่ 8 ซอโซ่การถวายพระวิหาร บทที่ 8 ข้อ 1 ถึงข้อ 66 วงเล็บกพระพลาถูกผสมรวมกันเข้าด้วยกันกับพระวิหาร ข้อ 1 ถึงข้อ 11 แล้วซาโลโมเรียกประชุมพวกผู้อาวุโสของอิสราเอลและบรรดาหัวหน้าของเผ่าต่างๆ คือพวกผู้นำของบรรพบุรุษชนชาติอิสราเอลมาต่อเบื้องหน้ากษัตริย์ซาโลโมในกรุงเยรูซาเล็มเพื่อจะนำหีบพันธสัญญาของพระยะโฮวาขึ้นมาจากเมืองของดาวิดคือซีโอน และผู้ชายทั้งหมดของอิสราเอลก็ประชุมกันเบื้องหน้ากษัตริย์ซาโลโมณเทศกาลเลี้ยงในเดือนเอธานิมคือเดือนที่ 7 พวกผู้อาวุโสทั้งสิ้นของอิสราเอลมาและพวกปุโรหิตก็ยกหีบพันธสัญญาขึ้น และเขาทั้งหลายนำหีบพันธสัญญาของพระยะโฮวาและกระโจมประชุมคือทั้งภาชนะเครื่องใช้ที่บริสุทธิ์ทุกอย่างซึ่งอยู่ในกระโจมขึ้นมาพวกปุโรหิตและพวกเลวีได้นำของเหล่านี้ขึ้นมา และกษัตริย์ซาโลโมและชุมนุมชนอิสราเอลทั้งสิ้นที่ได้ประชุมกันเบื้องหน้าท่านและอยู่ด้วยกันกับท่านต่อหน้าหีบพันธสัญญาได้ถวายแกะและโคมากมายจนไม่สามารถนับหรือคิดจำนวนได้ แล้วปุโรหิตก็นำหีบพันธสัญญาของพระยะโฮวามายังที่ตั้งของหีบพันธสัญญาในสถานที่บริสุทธิ์ชั้นในสุดของพระนิเวศคือในที่บริสุทธิ์สุดภายใต้ปีกของคารูบีม เพราะคารูบีมนั้นกางปีกออกเหนือที่ตั้งของหีบพันธสัญญาคารูบีมจึงปกคลุมอยู่เหนือหีบพันธสัญญาและไม้คานของหีบพันธสัญญา คานหามทั้งสองของหีบพันธสัญญานั้นยาวมากจึงเห็นปลายคานหามได้จากที่บริสุทธิ์ซึ่งอยู่หน้าสถานที่บริสุทธิ์ชั้นในสุดแต่ไม่อาจมองเห็นจากภายนอกและคานหามก็ยังอยู่ที่นั่นจนทุกวันนี้ ไม่มีสิ่งใดในหีบพันธสัญญานอกจากแผ่นศิลาสองแผ่นซึ่งโมเสสใส่ไว้ณภูเขาโฮเรบเมื่อพระยะโฮวาทรงตั้งพันธสัญญากับชนชาติอิสราเอลในขณะที่เขาทั้งหลายออกจากดินแดนอียิปต์ และเมื่อพวกปุโรหิตออกจากที่บริสุทธิ์เมฆก็เติมเต็มพระนิเวศของพระยะโฮวาจนพวกปุโรหิตไม่อาจยืนปรนนิบัติอยู่ได้เพราะเมฆนั้น เนื่องด้วยสง่าราศีของพระยะโฮวาเติมเต็มพระนิเวศของพระยะโฮวา วงเล็บขอคำอวยพรและคำป่าวประกาศที่ซาโลโมมีต่อพลไพร่ข้อ 12 ถึงข้อ 21 แล้วซาโลโมกล่าวว่าพระยะโฮวาตรัสว่าพระองค์จะประทับอยู่ในความมืดทึบ แท้จริงข้าพเจ้าได้ก่อสร้างพระนิเวศที่สูงตระหง่านสำหรับพระองค์เป็นสถานที่เพื่อพระองค์จะประทับอยู่เป็นนิจ แล้วกษัตริย์หันมาและอวยพรชุมนุมชนอิสราเอลทั้งหมด ขณะที่ชุมนุมชนอิสราเอลทั้งหมดยืนอยู่ ท่านกล่าวว่าจงสรรเสริญแด่พระยะโฮวาพระเจ้าแห่งอิสราเอลผู้ได้ตรัสกับดาวิดบิดาของข้าพเจ้าด้วยพระโอษฐ์ของพระองค์เองและทรงทำให้สำเร็จเป็นจริงด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เองตรัสว่า ตั้งแต่วันที่เราได้นำอิสราเอลพลพ่ายของเราออกจากอียิปต์เราไม่ได้เลือกเมืองใดจากเผ่าใดในอิสราเอลเพื่อจะสร้างนิเวศเพื่อนามของเราจะอยู่ที่นั่น แต่เราได้เลือกดาวิดให้อยู่เหนืออิสราเอลพลพ่ายของเรา ดาวิดบิดาของข้าพเจ้าจึงตั้งใจที่จะสร้างพระนิเวศสำหรับพระนามแห่งพระยะโฮวาห์พระเจ้าของอิสราเอล แต่พระยะโฮวาห์ตรัสกับดาวิดบิดาของข้าพเจ้าว่าที่เจ้าตั้งใจจะสร้างนิเวศสำหรับนามของเรานั้นเจ้าก็ทำดีอยู่แล้วในเรื่องความตั้งใจของเจ้า อย่างไรก็ตามเจ้าจะไม่ได้ก่อสร้างนิเวศแต่บุตรชายผู้ซึ่งจะออกมาจากบั้นเอวของเจ้าจะก่อสร้างนิเวศสำหรับนามของเรา บัดนี้พระยะโฮวาทรงทำให้พระคำที่พระองค์ตรัสนั้นสำเร็จเพราะข้าพเจ้าได้ขึ้นมาแทนดาวิดบิดาของข้าพเจ้าและนั่งอยู่บนบัลลังก์ของอิสราเอลดังที่พระยะโฮวาได้ทรงสัญญาไว้ และข้าพเจ้าได้สร้างพระนิเวศสำหรับพระนามของพระยะโฮวาพระเจ้าแห่งอิสราเอล ที่นั่นข้าพเจ้าได้กำหนดที่วางหีบพันธสัญญาและภายในบรรจุพันธสัญญาที่พระยะโฮวาทรงตั้งไว้กับบรรพบุรุษของเราเมื่อทรงนำพวกเขาออกจากดินแดนอียิปต์ วงเล็บคอคำอธิษฐานของซาโลโมข้อ 22 ถึงข้อ 53 แล้วซาโลโมยืนอยู่หน้าแท่นบูชาของพระยะโฮวาต่อหน้าชุมนุมชนอิสราเอลทั้งหมด และกางมือของท่านออกสู่ฟ้าสวรรค์และกล่าวว่าข้าแต่พระยะโฮวาพระเจ้าแห่งอิสราเอลไม่มีพระเจ้าองค์ไหนเหมือนพระองค์ทั้งในฟ้าสวรรค์เบื้องบนหรือที่แผ่นดินเบื้องล่างผู้ทรงรักษาพันธสัญญาและสำแดงความกรุณารักใคร่แก่ผู้รับใช้ของพระองค์ผู้ดำเนินอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์พระองค์ด้วยสุดใจ พระองค์ทรงรักษาพระสัญญาที่ทรงให้ไว้กับผู้รับใช้ของพระองค์คือดาวิดบิดาของข้าพเจ้า และพระองค์ทรงทำให้คำที่ตรัสด้วยพระโอษฐ์นั้นสำเร็จเป็นจริงด้วยพระหัตถ์ในวันนี้ ข้าแต่พระยะโฮวาห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลบัดนี้ขอทรงรักษาพระสัญญาที่ให้ไว้กับผู้รับใช้ของพระองค์คือดาวิดบิดาของข้าพเจ้าโดยตรัสว่า ถ้าเพียงแต่ลูกหลานของเจ้าจะรักษาทางของเขาที่จะดำเนินไปต่อหน้าเราอย่างที่เจ้าได้ดำเนินต่อหน้าเรานั้น เจ้าจะไม่ขาดผู้ที่จะนั่งบนบัลลังก์ของอิสราเอลต่อหน้าสายตาของเรา เพราะฉะนั้นข้าแต่พระเจ้าแห่งอิสราเอลขอให้พระคำที่พระองค์ได้ตรัสกับผู้รับใช้ของพระองค์คือดาวิดบิดาของข้าพเจ้าเป็นจริง แต่แท้จริงพระเจ้าจะประทับบนแผ่นดินโลกหรือ ดูเถิดฟ้าสวรรค์และฟ้าสวรรค์เหนือสวรรค์ทั้งหลายยังรับพระองค์อยู่ไม่ได้แล้วพระนิเวศนี้ซึ่งข้าพเจ้าได้สร้างขึ้นจะรับพระองค์ไว้ได้อย่างไร แต่ขอพระองค์ใส่พระทัยในคำอธิษฐานของผู้รับใช้ของพระองค์และในคำวิงวอนของเขาข้าแต่พระยะโฮวาห์พระเจ้าของข้าพเจ้าขอพระองค์สดับฟังเสียงร้องและคำอธิษฐานซึ่งผู้รับใช้ของพระองค์ได้อธิษฐานต่อพระพักตร์พระองค์ในวันนี้ เพื่อพระเนตรของพระองค์จะทรงเฝ้าดูพระนิเวศนี้ทั้งกลางวันและกลางคืนคือสถานที่ซึ่งพระองค์ตรัสว่า นามของเราจะอยู่ที่นั่นเพื่อพระองค์จะสดับฟังคำอธิษฐานซึ่งผู้รับใช้ของพระองค์จะอธิษฐานต่อสถานที่นี้ และขอพระองค์สดับฟังคำวิงวอนของผู้รับใช้ของพระองค์และของอิสราเอลพลพ่ายของพระองค์เมื่อเขาทั้งหลายอธิษฐานต่อสถานที่นี้ ขอพระองค์เองสดับฟังในฟ้าสวรรค์อันเป็นสถานที่ประทับของพระองค์เมื่อสดับฟังแล้วก็ขอทรงอภัย เมื่อคนใดทำบาปผิดต่อเพื่อนบ้านของเขาและถูกบังคับให้สาบาน และเขามาสาบานต่อหน้าแท่นบูชาของพระองค์ในพระนิเวศนี้ ขอพระองค์สดับฟังในฟ้าสวรรค์และกระทำการและตัดสินเหล่าผู้รับใช้ของพระองค์โดยปรับโทษผู้ทำผิดโดยให้การกระทำของเขาตกบนศีรษะของเขาและโปรดให้ผู้ชอบธรรมนั้นชอบธรรมโดยประทานแก่เขาตามความชอบธรรมของเขา เมื่ออิสราเอลพลพ่ายของพระองค์พ่ายแพ้ไปต่อหน้าศัตรูเพราะเขาได้กระทำบาปต่อพระองค์ แล้วพวกเขาหันกลับมาหาพระองค์และยอมรับพระนามของพระองค์ อธิษฐานและวิงวอนต่อพระองค์ในพระนิเวศนี้ ก็ขอพระองค์สดับฟังในฟ้าสวรรค์และทรงอภัยบาปของอิสราเอลพลพ่ายของพระองค์ และขอทรงนำพวกเขากลับมายังดินแดนซึ่งพระองค์ได้ประทานแก่บรรพบุรุษของเขาทั้งหลาย เพราะเขาทั้งหลายได้กระทำบาปต่อพระองค์และพระองค์ทรงทำให้พวกเขาทุกข์ใจโดยให้ฟ้าสวรรค์ปิดอยู่และไม่มีฝน แล้วพวกเขาได้อธิษฐานต่อสถานที่นี้และยอมรับพระนามของพระองค์และหันกลับจากบาปของเขา ก็ขอพระองค์สดับฟังในฟ้าสวรรค์และทรงอภัยบาปของอิสราเอลซึ่งเป็นผู้รับใช้และพลพ่ายของพระองค์ แล้วขอทรงสอนหนทางดีที่ควรจะดำเนินแก่พวกเขาและขอประทานฝนตกบนแผ่นดินของพระองค์ซึ่งพระองค์ประทานให้เป็นมรดกแก่พลพ่ายของพระองค์ ถ้ามีการกันดารอาหารในดินแดนถ้ามีโรคระบาดถ้ามีข้าวลีบข้าวขึ้นราหรือภัยจากตั๊กแตนฝูงหรือตั๊กแตนพราน หรือถ้าศัตรูล้อมเมืองใดๆในดินแดนของเขาหรือมีภัยพิบัติใดหรือเกิดความเจ็บไข้ใดก็ดีแล้วหากคนหนึ่งคนใดในท่ามกลางอิสราเอลพลพ่ายทั้งหมดของพระองค์ได้สำนึกในใจของเขาเองเรื่องภัยพิบัติ จะอธิษฐานประการใดหรือวิงวอนประการใดโดยกางมือของเขาสู่พระนิเวศนี้ ก็ขอพระองค์สดับฟังในฟ้าสวรรค์อันเป็นที่ประทับของพระองค์ และขอทรงอภัยและกระทำการและทรงตอบแทนแก่แต่ละคนตามการประพฤติทั้งสิ้นของเขาผู้ซึ่งพระองค์ทรงทราบใจของเขา และพระองค์เท่านั้นทรงทราบใจของมนุษย์ทุกคน เพื่อเขาทั้งหลายจะได้ยำเกรงพระองค์ตลอดวันเวลาที่มีชีวิตอยู่ในดินแดนซึ่งพระองค์ประทานแก่บรรพบุรุษของพวกข้าพเจ้า ยิ่งกว่านั้นอีกเกี่ยวกับคนต่างชาติผู้ซึ่งไม่ใช่อิสราเอลพลพ่ายของพระองค์แต่มาจากแดนไกลเพราะเหตุพระนามของพระองค์ เพราะเขาทั้งหลายจะได้ยินถึงพระนามอันยิ่งใหญ่ และถึงพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์และถึงพระกรที่เหยียดออกของพระองค์เมื่อเขามาอธิษฐานต่อพระนิเวศนี้ก็ขอพระองค์สดับฟังในฟ้าสวรรค์อันเป็นที่ประทับของพระองค์ และขอทรงกระทำตามทุกสิ่งซึ่งคนต่างชาติได้ร้องทูลต่อพระองค์ เพื่อชนทุกชาติของแผ่นดินโลกจะรู้จักพระนามของพระองค์และยำเกรงพระองค์เหมือนอย่างอิสราเอลพลพ่ายของพระองค์ และเพื่อเขาทั้งหลายจะทราบว่าพระนิเวศนี้ซึ่งข้าพเจ้าได้ก่อสร้างไว้ภายใต้ชื่อเรียกตามพระนามของพระองค์ ถ้าพลพ่ายของพระองค์ออกไปสู้รบกับศัตรู โดยทางที่พระองค์ทรงใช้พวกเขาออกไป และเขาทั้งหลายได้อธิษฐานต่อพระยะโฮวา ตรงไปยังเมืองซึ่งพระองค์ทรงเลือกสรรไว้ และตรงไปยังพระนิเวศที่ข้าพเจ้าได้ก่อสร้างเพื่อพระนามของพระองค์แล้ว ก็ขอพระองค์สดับฟังคำอธิษฐานและคำวิงวอนของพวกเขาในฟ้าสวรรค์ และขอทรงให้ความยุติธรรมแก่พวกเขา ถ้าเขาทั้งหลายทำบาปต่อพระองค์เพราะไม่มีมนุษย์คนใดไม่ทำบาปและพระองค์กริ้วพวกเขาและทรงมอบเขาไว้กับศัตรูผู้ได้จับเขาไปเป็นเชลยยังดินแดนของศัตรูนั้นไม่ว่าไกลหรือใกล้ แต่ถ้าใจของเขาสำนึกผิดในดินแดนที่เขาถูกจับไปเป็นเชลยและได้กลับใจและได้วิงวอนต่อพระองค์ในดินแดนของผู้ที่จับเขาไปเป็นเชลย ทูลว่าข้าพเจ้าทั้งหลายได้ทำบาปและได้ประพฤติความบาปชั่วและได้กระทำการชั่วร้าย ถ้าเขาทั้งหลายหันกลับมาหาพระองค์ด้วยสุดจิตสุดใจในดินแดนของศัตรูผู้จับเขาไปเป็นเชลยและอธิษฐานต่อพระองค์ตรงไปยังดินแดนซึ่งพระองค์ประทานแก่บรรพบุรุษของเขาทั้งหลาย และเมืองซึ่งพระองค์ทรงเลือกสรรไว้ อีกทั้งพระนิเวศซึ่งข้าพเจ้าได้ก่อสร้างไว้เพื่อพระนามของพระองค์แล้ว ก็ขอพระองค์สดับฟังคำอธิษฐานและคำวิงวอนของพวกเขาในฟ้าสวรรค์อันเป็นที่ประทับของพระองค์ และขอทรงให้ความยุติธรรมแก่พวกเขา และขอทรงอภัยพลพ่ายของพระองค์ผู้ได้กระทำบาปต่อพระองค์และต่อการล่วงละเมิดที่เขาทั้งหลายได้ล่วงละเมิดต่อพระองค์ และขอให้พวกเขาได้รับความกรุณาจากผู้ที่จับเขาไปเป็นเชลยเพื่อผู้ที่จับเขาไปเป็นเชลยจะกรุณาเขาทั้งหลาย เพราะพวกเขาเป็นพลพ่ายของพระองค์และเป็นมรดกของพระองค์ผู้ซึ่งพระองค์ทรงนำออกมาจากอียิปต์จากท่ามกลางเตาเหล็ก ขอทรงลืมพระเนตรของพระองค์ต่อคำวิงวอนของผู้รับใช้ของพระองค์และต่อคำวิงวอนของอิสราเอลพลพ่ายของพระองค์ ขอโปรดสดับฟังพวกเขาทุกครั้งเมื่อเขาร้องเรียกพระองค์ ข้าแต่พระยะโฮวาองค์เจ้านาย เพราะพระองค์ทรงแบ่งแยกพวกเขาออกจากท่ามกลางชนทุกชาติของแผ่นดินโลกให้เป็นมรดกของพระองค์ ตามซึ่งพระองค์ตรัสผ่านโมเสผู้รับใช้ของพระองค์ เมื่อพระองค์ทรงนำบรรพบุรุษของข้าพเจ้าทั้งหลายออกจากอียิปต์ วงเล็บงอคำอวยพรที่ก้าวหน้ายิ่งขึ้น ซึ่งซาโลโมมีต่อพลไพร่ข้อ 54 ถึงข้อ 61 เมื่อซาโลโมจบคำอธิษฐานและคำวิงวอนทั้งสิ้นนี้ต่อพระยะโฮวาแล้ว ก็ลุกขึ้นจากหน้าแท่นบูชาของพระยะโฮวาจากการคุกเข่าพร้อมกับกางมือสู่ฟ้าสวรรค์ ท่านยืนและอวยพรแก่ชุมนุมชนอิสราเอลทั้งสิ้นด้วยเสียงดังว่าสรรเสริญแด่พระยะโฮวาผู้ประทานการพักสงบแก่อิสราเอลพลพ่ายของพระองค์ตามที่ทรงสัญญาไว้ทุกประการ พระสัญญาอันดีทั้งสิ้นของพระองค์ซึ่งได้ตรัสผ่านทางโมเสผู้รับใช้ของพระองค์นั้นไม่ล้มเหลวไปสักคำเดียว ขอพระยะโฮวาพระเจ้าของเราทั้งหลายสถิตอยู่กับเราเหมือนอย่างที่ได้สถิตอยู่กับบรรพบุรุษของเรา ขอพระองค์อย่าทรงละทิ้งเราหรือทอดทิ้งเราเลย แต่ขอทรงโน้มใจของพวกเราให้มาหาพระองค์เพื่อดำเนินในทางทั้งสิ้นของพระองค์ และรักษาพระบัญญัติบทบัญญัติและกฎเกณฑ์ของพระองค์ซึ่งทรงบัญชาไว้แก่บรรพบุรุษของเรา ขอให้ถ้อยคำเหล่านี้ที่ข้าพเจ้าได้วิงวอนต่อพระยะโฮวาอยู่ใกล้พระยะโฮวาพระเจ้าของเราทั้งกลางวันและกลางคืน และขอทรงผดุงไว้ซึ่งความยุติธรรมแก่ผู้รับใช้ของพระองค์และแก่อิสราเอลพลพ่ายของพระองค์ตามความต้องการในแต่ละวัน เพื่อชนทุกชาติแห่งแผ่นดินโลกจะทราบว่าพระยะโฮวาทรงเป็นพระเจ้าไม่มีพระเจ้าองค์อื่นเลย เพราะฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลายมีใจที่ครบสมบูรณ์ต่อพระยะโฮวาพระเจ้าของเรา คือดำเนินอยู่ในบทบัญญัติของพระองค์และถือรักษาพระบัญญัติของพระองค์ดังเช่นในวันนี้ วงเล็บจอ ซาโลโมและพลไพร่ถวายเครื่องสัตวบูชาจำนวนมากแด่พระเจ้าข้อ 62 ถึงข้อ 64 แล้วกษัตริย์และชนชาติอิสราเอลทั้งสิ้นที่อยู่กับท่านได้ถวายเครื่องสัตวบูชาต่อเบื้องพระพักตร์พระยะโฮวา และซาโลโมได้ถวายสัตวบูชาต่อไปนี้เป็นเครื่องบูชาสันติสุขแด่พระยะโฮวาคือโค 22,000 ตัวและแกะ 120,000 ตัว กษัตริย์และชนชาติอิสราเอลทั้งสิ้นจึงได้ทำพิธีถวายพระนิเวศของพระยะโฮวา ในวันเดียวกันนั้นกษัตริย์ทำการแบ่งแยกบริสุทธิ์ส่วนกลางของลานซึ่งอยู่หน้าพระนิเวศของพระยะโฮวาเพราะท่านใช้ที่นั่นถวายเครื่องบูชาเผาเครื่องบูชาธัญญาหารและไขมันของเครื่องบูชาสันติสุข เพราะว่าแท่นทองเหลืองซึ่งอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์พระยะโฮวานั้นเล็กเกินกว่าจะรับเครื่องบูชาเผาเครื่องบูชาธัญญาหารและไขมันของเครื่องบูชาสันติสุขได้ วงเล็บชอชิง ซาโลโมและพลพ่ายของท่านถือเทศกาลเลี้ยงเป็นเวลา14วัน ข้อ 65 ถึงข้อ 66 ซาโลโมจึงถือเทศกาลเลี้ยงในเวลานั้นพร้อมกับอิสราเอลทั้งสิ้นเป็นการชุมนุมใหญ่ต่อเบื้องพระพักตร์พระยะโฮวาห์พระเจ้าของเรา7วันและต่ออีก7วัน รวม14วัน มีคนมาตั้งแต่ทางเข้าเมืองฮามัตจนถึงลำธารอียิปต์ ในวันที่8ท่านให้พลพ่ายกลับไปเขาทั้งหลายก็ถวายพระพรแด่กษัตริย์และกลับไปยังกระโจมของตนด้วยใจชื่นบานและยินดี เนื่องด้วยสิ่งดีทั้งสิ้นซึ่งพระยะโฮวาทรงสำแดงแก่ดาวิดผู้รับใช้ของพระองค์และแก่อิสราเอลพลพ่ายของพระองค์